สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่วงเย็นๆวันนี้มาทานข้าวด้วยกันกับครอบครัว wangkham family ของเรานะครับ วันนี้มีเมนูที่แนะนำไปโอ้โหรับรองไปได้กินนี่บุญหลายครับพี่น้อง ผมบ่ได้กินมา20-30 ปีนะครับ โอ้ยเมนูนี้แน่นอนตอนยังหน่อยคุดแข่งกันครับ ไปเบิ่งครับว่าผมไปคุดอย่างตื่นแต่เช้านะครับย่างตามตะข้องตะกี้เพื่อไปแย่งขี้ควายกันนะครับเมนูของเรา โอ้ยผมให้เบิ่งละนั่นไปละล้านตาไปสักก่อนครับผมแนะนำทีละเมนูครับ เมนูแรกของเรานะครับ เป็นคั่วกุดจี่นะครับ ใส่เกลือแล้วก็ผงปรุงรสแซ่บๆเมนูที่สองไก่ทอดนะครับ5 ดาวไอ้โมเมนไก่ทอดไก่ทอดอะไรนะหาดใหญ่นะครับผม
หางมันใหญ่มาก
เมนูที่สามแกงหน่อไม้ใส่กุดจี่ผักคะและเมนูสุดท้ายนะครับ
จีเด็ด
ทีเด็ดที่สุดแล้วแกงหน่อไม้ใส่กุดจี่ผักคะปะทะเห็ดเผาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บ
ฤดูนี้หาไม่มีใครหาเจอ
ฤดูนี้ไม่มีครับเห็ดเผาะเราต้มแล้วใส่ตู้เย็นไว้นะครับ
เพราะเราฟีดไว้
สองฟิตไปพี่น้องโอ
พี่ไปเรียกยายจอมกินข้าวไหม
้
โทรผิดแล้ว
แม่มาแล้วเก็บอยู่ใส่
เรา กำลัง นึ่งเขาเราชิมา รอแกจังหน่อยก่อนโอ้ยกินถาก็ได้ครับ กับข้าวเราวันนี้เป็นอาหารอีสานโดยขนานแท้ signature นะครับ วันนี้ครอบครัว wangkham family เขาแล้วครับ
ไอ้เพิ่มไม่กินเหรอ
จากฝีมือคุณอ้อนะครับ
ดีไก่
คุณจูนเป็นคนซื้อมานะครับแล้วเราก็มาประกอบอาหารกินเองเพื่อความปลอดภัยไร้สารพิษ
แซ่บ
แซ่บแน่ๆซื้อเขานี่แพงเล่นนะครับ แต่บ้านผมนั้นกุจีไม่รู้ไปไหนครับ ต้องร้องเพลงคุณครูศิลปินแห่งชาติสลาคุณวุฒิ
เพราะว่าประชากรควายเหลือน้อยแล้ว
กุจีไปใส่กุจีไปใส่บ่มีขี้ควายก็เลยบ่เห็นกุจีนะครับบ้านผม
กินไหมพี่มันอยู่ในขี้ควายนั่น
ควายไม่มีแล้ว มีแต่วัว
ใส่หัว
ตอนเด็กแม่นี่เอาถุงแยงนี่
ทำยังไงครับโอ
ไปหอมกองขี้ค้วายแล้วก็ไปใส่น้ำใส่น้ำในห้วย
สกลนคร
พะเยา
นะครับ แบบนั้นได้น้อยครับ เพราะว่ากุจีมันลงไปในดิน เราต้องเอา
กลางคืน
กวาดนั่นมันก็ยังไม่อ้วน เพราะมันยังไม่กินขี้ควายนะครับ <laughs> ตอนเช้านะครับ เราจะกวาดขี้ควายออกแล้วเอาเสียมขุดนะครับ
อันนี้นะคะไปหอบในขี้ควายตอนกลางคืนมันจะขึ้นกลางคืน
อันนี้ไปเหาะกลางคืนเลย
วิถีคนอีสาน
สูตรใครสูตรมันนะครับ อันนั้นเป็นสูตรเตางอย
กลางวันเขาก็ไปขุดจริงๆในดินน่ะ
ครับ
กลับไปขุดจีล่อ
จิตกะลอหรือว่าจิตโป่มหรือว่าอะไร
จิ้งหรีด
แม่ไปหาให้ดูหน่อยเอาขี้วัวตายทำไมต้องหา
ฮะ
ขี้วัวตาย
บ่มีแล้วขี้วัวในคอก
มันอยู่แต่ในขี้ควาย
ขี้วัวก็มีแต่ว่ามันไม่สู้ขี้ควาย ขอข้าวหน่อยครับ ข้าวเส้นนี้ให้หน่อย
ก็เปิดพัดลม
ยาไม่มาสักทีเราต้องวอร์มก่อนละ ลองไก่ทอดหาดใหญ่ก่อนครับ หนังไก่เขาห้ามกินนะ เพราะอะไร
มันจะหมด
มันจะหมดนะ <laughs> คิดเหมือนกันเลยครับผม โอ้ข้าวเย็นมาก ร้อนครับร้อน
แกงมันร้อนแล้วไง
โอ้โหลวกมือ
ทานร้อนกับร้อนไม่ได้
เอาละครับพี่น้องมา
กินก็อิ่มแล้วนะ
เราต้องกินทุกเมนู ครับแต่เมนูเห็ดเผาะนี่เป็นเมนูที่ดึงดูดใจมากเลย ปีนี้ไม่รู้จะออกไหมนะครับ
ไม่เหลือ
ออกไม่ออกก็
ที่พลนาแก้ว
มีกินมา
ออกไม่ออกก็มีกินเพราะอะไรลูก
มีอยู่แล้วในตู้เย็น
พอเราฟรีซไว้
ว่าออกไม่ออกก็ไม่กินเพราะเรามีสวนป้าตั้นอยู่
แม่จินูเราไปเขย่าเมื่อคืนนี้
บ่
อ่า
ความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้มันเห็นบ่นะ
เขย่าก็มะขามกกไม้
บาย
คนเฮามันบ่มีความรู้บ่อนุรักษ์นะถ้าอนุรักษ์แบบแกนมันจะกินบ่กว่า มีฮอดบึ้งฮอดหยังบ่ล่ะสวนเรา เห็ดเพาะยังบ่ออกกับเห็ดกอออกก่อน
เอามาอย่างไร
ค่อย ขนาดพี่น้องเอ้ย สดร้อนๆครับโอเค กินแกงหน่อไม้นี่อย่ายอมนะครับเดี๋ยวมันบ่แซ่บเลยเต็มเอาเต็มคาบเลยครับ เขาบอกให้ลดแป้งนะครับ เดี๋ยวไปเมนูนี้ครับ เฉพาะกุจีกับ ชะอมนะครับ หรือว่า บ้านเขาเอิ้นหยังก็
เน่า
ผักเน่า แต่หัวเรียกผักขะ นี่เอามาใส่ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็อันเดียวกันครับผมพี่น้อง น้ำมันเป็นน้ำยานางเด้อพี่น้องเด้อ และอุ้ยตัวยครับขนาด มีเห็ดละโงกย้อนลงด้วยเนาะ
เห็ดรวมมิตร เห็ดขม
ข้าวเบื่อตัวนี้ยังเป็นก้อนอยู่ มันบ่ละลาย พอดีแซ่บหอมมัน นี่ครับพี่น้องมาครับมา เราต้องช่วยกันแชร์เบิ่งซื่อๆเนาะบ่ดีดอกแชร์นะช่วยกันแชร์ ถ้าแชร์เนี่ยมันจะไปไกล
อืม
แต่ไปทุกกลุ่มทุกก้อนนะ
แต่รู้สึกควายว่าตัวนี้
มันตายมั้ง
เหม็นจัง
เออถ้ามันเหม็นตัวมันตายมันตุยเย่ อืม
เออ
อืม อยู่ที่ก่อน
บนัวเนาะ
อืม
งงงง นัวขนาด
ปลาแดกบนัว
ยำถือขี้ควายให้งัวกิน อืมอืม
แซ่บกว่าข้าวแกงมันอยู่
อืม แม่ว่า
ไอ้ก้อยมันเอาปลาแดงมาปลาแดงของผม
เนี่ย ใส่ไก่เนี่ย
เค็มอะน้ำตาลใส่อะไรความกินของหวาน
ใส่หลายบทวะ
แบบยานางอ่ะมีแต่เพื่อนเล็บยาวๆ ร้อยตามใบ
อืม
พู
ตำเอามันไปเป็นกลางเลย
เขาเบื่อมันนิดเดียว
อืมครับครับครับ เขาต้องเห็นอยู่ว่าร้านหมูกระทะเขาฮะ
ฮะ
หมูกระทะเขา
ไป
ร้านหมูกระทะในบ่อยไหม
ทำไมล่ะ
ยังเห็ดอยู่วะ
เปิดอยู่
เนาะ
ใส่หมูกับนี้
บ่มักเราใส่หมูแต่ไขมัน
มันจะใส่เก
อืม
ใส่หมูบ้านนะผู้เดียวเสีย
ในบ่อยก็แซ่บเนาะ